มีโต๊ะหรือเปล่าเนาะ อืม กินปะ อืม ร้านข้างโรงแรมเลยครับดูอืม ร้านอะไรเนี่ยเนื้อ อืม ว้าว กิมจิ กิมจิใน ญี่ปุ่น เป็นเกาหลี โอ้นี่แค่ซุปไข่ครับ ซุปไข่ก็ยอดแล้ว ลองดู เป็นไง อืม อืม เออพอก่อนพอก่อนพอก่อน อืม ว้าวเป็นไงครับลูกเพจอืมโอชิเดกสกา <laughs>
สะดุ้งไฟ
นี่ครับซาชิมิเนื้อ ยอด อ่ะ จะลองไหม
เอ็งมาลองก่อน
โอเค วาซาบิ เกลือหน่อยวาซาบิหน่อย อืม เนื้อดิบ
อืมเป็นไงบ้างคะ
อืม จะบอกว่า อืม
พี่บอลลอง
อืมป๋า
เอาถ่ายด้วย
อ่ะ
ให้บอลด้วย จิ้มเกลือก่อน
จิ้มเกลือ กับวาซาบิ อ่า อืม สุดยอด ละมุนละมุน ละมุน ครับ เป็นไงครับ
นี่ข้าวน้อยดีอ่ะ
เออ อือหือเป็นไงจ๊ะ ละมุนเลยอะ Thank you อืมบอกไม่ถูก
ก็อร่อยอยู่นะ
เออ อ่า เนื้อ เนื้อดิบ
เนื้อ เหมือนมันย่างแค่ข้างบน
ย่างแค่ข้างบน
ดิบอยู่นะ
เออ
ได้
วากิวเจ้าวากิว
มีชื่อบอก
เออ อ่านไม่ออก อ๋อ อืม อืม
เขาจะชุบไข่ อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อาจจะอร่อยก็ได้นะ
แล้ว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  แล้ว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 สั่งอะไรมาอีกวะน่ะ อืม ว้าอ๋อแล้วก็ชุบไข่อะเหรอ
ใส่
อืม อืม ว้าว อ๋อ thank you
ให้กินเลย
กินเลย กินเลยกินเลย กินดิ เป็นพาสต้าสปาเกตตี้ นะ มักกะโรนีไหมไอยสปาเกตตี้อ่ะ
คาโบนาร่า
เออคาโบนาร่าพูดผิด
นัวนัว
หนัว
ร้อน
ใช่ไหมคาโบนาร่านะ อ่ะ test test เลยหนู หมักไข่
เราคือบอกแล้วหมักไข่แล้วมันย่าง
อืม เออ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เออ ไข่ดิบเลย จัดไปหนูน้อยหมวกแดงของพี่ อืม วับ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 เข้าไปเออ
โอ้โห ใหญ่ด้วยอ่ะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เท่าไหร่นี่
อร่อยอยู่นี่นี
หวานห่วาน
เออ
เนื้อหวานหวานเนื้อ
อ้าวนะ
ไข่ไม่คาวอ่ะ
อืม เอาแล้วหน่วยก็ตายเรา
แต่เขาบอกว่าไข่ญี่ปุ่นอ่ะเป็นไข่ที่กินดิบได้
อืม แล้วไข่ไทยอ่ะ
เหม็น
เฮ้ยไข่ไทยเหม็นว่ะ เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อยนะ
อร่อยอยู่ไหม
มันไม่ไม่เหม็นคาวเหมือนไข่ไก่เรา
อ๋อ อืม
ถ้าไข่ไก่เรา
นู่นเลยส่งส่งส่งไปนู่นเลย
เอาเนื้อเยอะ
โอ้กบเอาไหมไข่ดิบ
ๆเอานะ
แต่เนื้อมันไม่ได้ดิบไง ว่าต้องตัดเด็
ต้องตัด
เนื้อตุ๋นนี่หว่า เนาะ
มันเหมือนเผือกเลย
ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ
เป็นข้าวสาร
เป็นยังไงบ้าง
อืมไม่คาวนะ
ไม่คาว ออกแบบหวานเนื้อ
อืม
ไม่นึกว่าจะตัดใส่ช้อนง่าย
ไม่ไม่มันต้องคีบไง
รสชาติเป็นไง
ลองดูต้องลอง
นี่พี่หมอมเลยกิน นั่นแหละ
อี
สดเลยสด
เอาน้ำไข่หน่อย
น้ำไข่ อืมเป็นไงบ้าง
อืมไข่ไม่คาว
เออ ไหมยังมีนะเนี่ยลองต้องลอง
เอาเลย
มาดูกันครับว่าบินจะอร่อยหรือเปล่า <laughs> บินมันจะอร่อยเหมือนเมนูหรือเปล่านะจ๊ะ
ถึงสองหมื่นไหม
<laughs> สองหมื่นนี่ก็หกพันเลยนะ
เท่าไหร่นะ
สองหมื่น
เออจะจะรูดบัตรไหม
ดูได้เหรอ
น่าจะได้นะ
จะได้ไม่ต้องใช้เงินสดป่ะ เอาป่ะ โอเค
จะถามว่า
เออ <laughs> เท่าไหร่นะครับ หกพันกว่าบาทว่าแล้วสองหมื่น <laughs> ถึงจริงๆด้วยขนลุก ไม่ได้แล้ว สาเกไหมเราวันนี้ ลองไหม สาเก รอสาเก อืม สองทุ่มถึงสองทุ่ม ครับซับซ้อน
สายน้ำไปไหนดี